ใดจิตไปแช่อยู่ที่ตัวอารมณ์เมื่อนั้นเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน คือการเพ่งตัวอารมณ์อารัมมณูปนิชฌานคือการทำสมถกรรมฐานนะ เพราะฉะนั้นที่นั่งสมาธิกันส่วนใหญ่ติดสมถะกันงอมแงมเลยสมาธิชนิดนั้นไม่เป็นไปเพื่อให้เกิดปัญญา สมาธิที่จะให้เกิดปัญญาเนี่ยคือความตั้งมั่นของจิต จิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูเป็นผู้สังเกตปรากฏการณ์ทั้งหลายเนี่ยค่อยๆฝึกไปนะค่อยๆหัดสังเกตไปจิตเราไหลไปเรารู้สึกจิตเราไหลไปรู้สึก ความจริงแล้ววิธีที่ฝึกให้จิตตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยมันมีสองค่ายหลักๆพวกหนึ่งพวกทำฌานได้พวกนี้ทำฌานไปจนจิตเข้าสู่ฌานที่สอง ถ้าจิตเข้าสู่ฌานที่สองจะมีเอโกที่ภาวะเกิดขึ้นคือภาวะแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่น จิตมันจะผุดเด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้รู้ นี่พวกเราส่วนมากทำไม่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีที่ ย่อๆหน่อยเอาง่ายๆหน่อยให้รู้ทันว่าจิตไม่ตั้งมั่นแล้วจิตจะตั้งมั่นเอง อย่างคุณเมตตารู้สึกไหมจิตมาอยู่ที่อาตมาบ้างจิตหนีไปคิดบ้าง ถ้าเรารู้ว่าจิตไหลมาอยู่ที่หลวงพ่อปราโมทย์รู้ว่าจิตหนีไปคิดรู้แค่นี้จิตมันจะตั้งขึ้นมาเอง พอจิตตั้งขึ้นมารู้สึกไหมมันเหมือนอยู่กับเนื้อกับตัวละเหมือนเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวร่างกายเคลื่อนไหวมันจะรู้สึกจิตเคลื่อนไหวมันจะรู้สึกรู้สึกแล้วก็เห็นความจริงของมันด้วยร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นี้ไม่ใช่ตัวเรา อย่างจิตของคุณเมตตาเนี่ยมาที่หลวงพ่ออีกแล้วรู้สึกไหม ถ้าเรารู้ทันว่าจิตไหลไปมันจะตื่นขึ้นมานะตอนนี้จิตมันตื่นขึ้นมารู้สึกไหม นี่แหละคือภาวะแห่งความตื่นละที่หลวงพ่อพูดนักหนานะที่ท่านอาจารย์ท่านพูดนะภาวะแห่งความตื่นคนในโลกน้อยคนนะที่จะตื่นน้อยจริงๆนะ คนในโลกมีแต่หลับกับฝัน นะถ้าเมื่อไหร่นะรู้ทันจิตที่หลงไปจิตที่ฝันไปจิตที่คิดไปเนี่ยจิตคุณเมตตาคิดไปแล้วทราบไหม เนี่ยถ้ารู้ทันปุ๊บจะตื่นได้ทีละแวบเดียว จิตจะตั้งมั่นขึ้นมาแต่ตั้งด้วยขณิกะสมาธิชั่วขณะเท่านั้น ชั่วขณะนะไม่ได้ตั้งได้นานๆอย่างคนที่เขาทรงฌาน เราทำได้แค่นี้แหละคนเมืองจะเข้าฌานนะก็เข้ากับเขาไม่เป็น เราก็เข้าไม่เป็นเราก็ฝึกเอาทีละขณะทีละขณะนะคล้ายๆคนยากจนนะเก็บเงินไปทีละบาทสองบาทเดี๋ยววันหนึ่งก็รวยเหมือนคุณเมตตาเองอะแต่ต้องไม่ใช้เลยนะ งั้นอยู่ที่ว่าให้คอยรู้ทันนะ จิตเคลื่อนไปให้รู้สึกจิตเคลื่อนไปให้รู้สึกเอาต่อไปนี้เราจะฝึก สังเกตไหมขณะที่ฟังหลวงพ่อพูด บางครั้งมองหน้าหลวงพ่อรู้สึกไหม อย่ามองมากนะเดี๋ยวหน้าสึก สังเกตไหมบางครั้งมองหน้าหลวงพ่อบางครั้งตั้งใจฟัง ฟังได้สองสามคำสลับไปคิดแล้วรู้สึกไหม ฟังแล้วก็คิดฟังแล้วคิดเนี่ยเราคิดเราฟังมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กนะแต่เราไม่เคยรู้หรอกว่าเราฟังไปคิดไป ต่อไปนี้ลองนะสังเกตไหมฟังหลวงพ่อพูดเนี่ยฟังได้นิดนึงสองสามคำก็ไปคิดทีหนึ่งฟังอีกสองสามคำก็ไปคิดทีหนึ่ง หัดรู้อย่างนี้นะหัดรู้ไปเรื่อยๆต่อไปจิตมันไหวแวบรู้สึกแวบรู้สึกเลย เราจะหลุดออกมาจากโลกของความคิดได้ หลงไปแล้วรู้สึกไหม อย่าไปเพ่งเอานะถ้าเพ่งเอาจะไม่เกิดปัญญา พวกที่ติดสมถะไม่เกิดปัญญาแน่นอนเลยยืนยันเลยพวกที่ติดสมถะทำไมกล้ายืนยันเพราะหลวงพ่อติดสมถะอยู่ยี่สิบสองปี หลวงพ่อทำสมถะมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เจ็ดขวบ ทำอานาปานสตินี่แหละแล้วจิตก็แนบอยู่กับลมอย่างนี้แหละ หายใจไปนะทีแรกก็เป็นลมนะต่อไปมันจะเป็นแสงมันไม่ใช่เป็นลมลมมันเปลี่ยนเป็นแสงสว่าง เห็นเป็นเส้นนะเส้นต่อไปก็เป็นดวง ก็ย่อได้ขยายได้อะไรอย่างนี้ไร้สาระที่สุดเลยนะ เห็นผีเห็นเปรตเห็นโน่นเห็นนี่นะไม่เห็นอย่างเดียวคือกิเลสตัวเอง เนี่ยกิเลสแมนเนจเมนต์ไม่ได้มันไม่เห็นนะนะ พอรู้สึกนะรู้สึกไหมตอนที่หัวเราะตะเกียใจหนีไปเกือบทั้งห้องเลยรู้สึกไหมลืมตัวเองสังเกตไหมเราลืมตัวเองบ่อยๆแวบหนึ่งก็ลืมแวบหนึ่งก็ลืมถ้าอยากรู้ตัวเองบ่อยๆนะคอยรู้ไปจิตไปดูก็รู้จิตไปฟังก็รู้จิตไปคิดก็รู้คอยรู้ตัวนี้บ่อยๆจะได้ทั้งสตินะได้ทั้งสมาธิขึ้นมา เพราะสติมันรู้อะไรเกิดขึ้นมันรู้หมดเลยในขณะที่มันรู้ว่ามันหลงไปนะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นอัตโนมัติตั้งได้ชั่วคราวได้สมาธิ พอจิตตั้งมั่นขึ้นมานะต่อไปนี้พอสติไประลึกรู้อะไรเข้าด้วยจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดปัญญา เงื่อนไขของปัญญาเนี่ยต้องมีตัวช่วยอยู่สองตัว หนึ่งสติ รู้ถึงความมีอยู่ของกายของใจรู้ถึงความปรากฏของกายของใจอันที่สองมีใจที่ตั้งมั่นใจที่ตั้งมั่นใจไม่หลงถลำไปอย่างพวกเราเวลาเห็นคนเดินมาเราไปดูเขาใจเราก็วิ่งไปอยู่ที่เขา เวลาเราอยากฟังอะไรใช่ไหมเขาแถลงกงแถลงการเนี่ยเขาจับคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยเหมือนเราตั้งใจฟังเห็นไหมใจเราหนีเข้าไปอยู่ในโทรทัศน์ได้เนี่ยใจเรามันหลงไปเงี้ยให้คอยรู้ทันนะ ถ้ารู้ทันแล้วจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาพอจิตตั้งมั่นคราวนี้เรียกว่าเรามีสมาธิแล้ว ถ้าสติระลึกรู้กายระลึกรู้กายจะเห็นทันทีว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราหลวงพ่อท้าเลยนะเห็นทันทีไม่ใช่ว่ารู้วันนี้แล้วพรุ่งนี้ถึงจะเห็นว่ากายไม่ใช่เรา การเห็นว่ากายไม่ใช่เราง่ายที่สุดเลย ไม่ต้องไปนั่งดูอะไรให้เสียเวลาเลยแค่รู้สึกตัวใจตั้งมั่นขึ้นมาเราจะเห็นในร่างกายนี้ไม่ใช่เราจะเห็นทันทีอย่างนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมมันหลงไปหมดแล้ว เนี่ยเราเราคอยรู้ทันนะ หลวงพ่อบอกให้ซื่อๆเลยนะไม่มีการปฏิบัติอะไรมากกว่าการรู้สภาวะไป รู้สภาวะด้วยจิตที่ตั้งมั่นรู้รูปธรรมรู้นามธรรมอย่างที่หลวงพ่อพาดูตอนนี้เป็นการพาดูนามธรรมเพราะรูปดูยากนะต้องทรงฌานถึงจะเห็นได้ชัด งั้นดูนามธรรมเช่นความรู้สึกต่างๆเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวฟุ้งซ่านเดี๋ยวหดหู่นะรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็หลงไปทางตาเดี๋ยวก็หลงไปทางหูเดี๋ยวก็หลงไปคิดเห็นไหมจิตเราหลงตลอดเวลา พอจะดูออกยังจิตที่หลงไปเวลาดูหลวงพ่อก็หลงมาอยู่ที่หลวงพ่อรู้สึกไหมเวลาตั้งใจฟังก็ไปหลงฟังอยู่เงี้ยหลงอยู่ที่ถ้อยคำ แล้วเสร็จแล้วก็ไปคิดใจก็จะกระโดดเข้าไปอยู่ในโลกของความคิดเห็นไหมหลงตลอดเวลา นั่นไม่มีทางสู้เลยนะนั่นนะโมหะเอาไปกินหมดแล้ว งั้นโมหะแมนเนจเมนต์เนี่ยยากที่สุดนะยากกว่าราคะโทสะราคะโทสะมันเป็นลูกกิเลสลูกกิเลสหลาน ง่ายมากเลย แต่โมหะนี่ยากจริงๆนี่หัดรู้ไปอย่างนี้นะจนกระทั่งวันหนึ่งปัญญามันเกิด ปัญญามันเกิดก็คือมันเห็นความจริงแล้วว่าร่างกายจิตใจนี้ล้วนแต่ตกอยู่ใต้อำนาจของไตรลักษณ์ เห็นไหมร่างกายนี้เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเห็นไหมร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานั่งเฉยๆก็เมื่อยนะ หายใจออกอ้าวทุกคนหายใจออกแล้วอย่าหายใจเข้าดูซิจะสุขหรือจะทุกข์ เอาพอเดี๋ยวตายกันคาที่ที่นี่นะ หายใจเข้าอย่างเดียวก็ทุกข์อีกใช่ไหมเนี่ยร่างกายนี้นะถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเลย ร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ทุกๆอิริยาบถเลยมันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นร่างกายนี้เป็นแต่ตัวทุกข์ร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกนี่นี่เป็นตัวปัญญานะแต่ว่าเวลาที่ปัญญาเกิดไม่ใช่คิดเอานะ ไอ้นี่หลวงพ่อไปสรุปตอนที่ปัญญามันเกิดแล้วมันจะรู้แจ้งในไตรลักษณ์เห็นเลยร่างกายมันไม่เที่ยงนะมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาเห็นไหมหัวใจก็เต้นตุ๊บๆไปเราก็ร่างกายเราก็ต้องกระดุกกระดิกร่างกายเราก็ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หิวลำบาก เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็ร่างกายเราเป็นวัตถุเห็นไหมหายใจเข้าหายใจออกก็คือมีธาตุไหลเข้าไหลออกร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา รู้สึกอย่างนี้นะร่างกายไม่ใช่ตัวเรา ความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ก็ไม่ใช่ตัวเราถ้าจิตตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยเราจะเห็นทันทีว่าความรู้สึกสุขทุกข์นั้นอยู่ห่างๆ คนที่เรียนกับหลวงพ่อตอนนี้มีเป็นพันๆแล้วที่สามารถเห็นว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยคนละอันกัน ร่างกายอยู่ห่างๆนะจิตใจอยู่ต่างหากเห็นได้ว่าเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์อยู่ห่างๆนะจิตอยู่ต่างหากแยกกัน เห็นว่ากิเลสทั้งหลายก็อยู่ห่างๆออกไปไม่ใช่จิตหรอกแล้วก็เห็นจิตเกิดดับเดี๋ยวจิตไปทางตาเดี๋ยวจิตเกิดที่หูเดี๋ยวจิตเกิดที่ใจเนี่ยจิตเกิดที่ใจ เนี่ยหมุนไปอย่างเนี้ยเราดูไปเรื่อยเห็นแต่ความไม่เที่ยงแล้วก็เห็นบังคับไม่ได้ แล้วก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์นะจิตเนี้ยถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเลยด้วยความอยากความอยากบีบคั้นตลอดเวลา เนี่ยเราค่อยดูไปเราจะเห็นเลยในกายในใจนี้มีแต่ทุกข์ล้วนๆเลย เบื้องต้นยังเห็นไม่ได้ขนาดนี้หรอกเราก็ยังเห็นว่ามันทุกข์บ้างสุขบ้างดูไปเรื่อยๆนะจนวันใดแจ้งขึ้นมาจริงๆแล้วกายนี้ทุกข์ล้วนๆเนี่ยจะสลัดคืนกายให้โลกไปไม่ยึดกายแล้ว วันใดเห็นว่าจิตนี่คือตัวทุกข์ล้วนๆนะจะสลัดคืนจิตให้โลกไม่ยึดถือจิตแล้ว พวกเรายังยึดถือเพราะว่าเรายังเห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างจิตนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้าง เรายังรู้สึกอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นเรายังยึดถือยังปล่อยวางไม่ได้จริงหรอก นะถึงจะมาพูดคำว่าปล่อยวางใจก็ไม่ปล่อยหรอกเพราะว่าปัญญาไม่พอ จะปล่อยได้ต้องปัญญาพอนะปัญญาพอเพราะอะไรเพราะสติเกิดบ่อยๆเห็นสภาวะบ่อยๆด้วยใจที่ตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิปัญญาก็จะเห็นไตรลักษณ์เห็นกายแสดงไตรลักษณ์เห็นจิตแสดงไตรลักษณ์ปัญญานี่แหละคืออโมหะ งั้นถ้าจะสู้โมหะก็ต้องพัฒนาให้เกิดปัญญาถ้าจะสู้โมหะต้องมีปัญญา ปัญญาเกิดจากมีสติระลึกรู้รูปรู้นามรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆ นะโดยที่ไม่ได้จงใจเพ่งจ้องถ้าจงใจเพ่งจ้องไม่เรียกว่าสติ ใช้ไม่ได้ไม่ใช่สติที่ใช้ทำสติปัฏฐานจริงเป็นการเพ่งตัวอารมณ์เป็นสมถกรรมฐาน ให้สติเป็นแค่ระลึก เช่นใจเราไหลไปเรารู้สึกใจเราโกรธขึ้นมาเรารู้สึกคอยรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆ รู้สึกบ่อยๆต่อไปเราก็สังเกตอีกอันหนึ่งจิตเราไม่ตั้งมั่นจิตเราชอบไหลไปไหลมาไหลไปทางตาไหลไปทางหูไหลไปทางใจ ไหลไปไหลมาไหลทางใจคือไหลไปคิด เนี่ยพอเราเห็นสองอันนี้นะมีสติขึ้นมาเห็นสภาวะบ่อยๆแล้วเกิดสติรู้ทันใจที่ไหลไปไหลมาแล้วเกิดสมาธิ ปัญญาจะเกิดขึ้นในขณะนั้นจะเห็นว่าร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่นี้ไม่ใช่ตัวเราจะเห็นว่าความรู้สึกสุขทุกข์ทั้งหลายไม่ใช่ตัวเราจะเห็นว่ากุศลและอกุศลทั้งหลายไม่ใช่ตัวเรา มันออกไปอยู่ห่างๆได้นะมันแยกกันหมดเลยขันธ์ห้านี่แหละมันกระจายตัวออกไป ที่เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณไม่ใช่แค่ว่าหายใจออกกับหายใจเข้าคนละอันแล้วบอกนามรูปปริเฉทญาณ ไอ้นั่นไม่แยกรูปกับนามนะอย่างถ้าดูหายใจออกก็อันนึงหายใจเข้าก็อันนึงนั่นแยกรูปกับรูปไม่ใช่แยกรูปกับนาม เพราะงั้นที่ท่านอาจารย์ท่านพูดว่าให้ตื่นตื่นตัวนี้สำคัญมาก งั้นเราต้องมีสองตัวนะ มีสติ แล้วก็มีใจที่ตั้งมั่นขึ้นมา เราก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราจะเห็นธรรมะทั้งหลายไหลผ่านเราไป เราจะเห็นกิเลสทั้งหลายนะไหลผ่านจิตเราไปไหลผ่านเฉยๆไม่ทำร้ายจิต ทุกวันนี้กิเลสผุดขึ้นมาใครไปทำให้กิเลสผุดขึ้นมาก็จิตนั่นแหละปรุงกิเลสขึ้นมาเสร็จแล้วกิเลสที่จิตปรุงนั่นเองกลับมาทำร้ายจิต จิตเราได้รับความทุกข์เพราะกิเลสที่มาแผดเผา แต่ถ้าเราฝึกอย่างที่หลวงพ่อบอกจนใจเราอยู่ต่างหากนะใจเราตั้งมั่นกิเลสส่วนกิเลสจิตส่วนจิต กายส่วนกายจิตส่วนจิตเวทนาคือความสุขทุกข์อยู่ส่วนเวทนาจิตอยู่ส่วนจิตแยกกันหมดเลยขันธ์แต่ละขันธ์กระจายตัวออกมา ขันธ์แต่ละขันธ์จะแสดงความไม่ใช่ตัวเรากิเลสเวลาไหลผ่านมานะมันจะคล้ายๆเรือ เรือลำใหญ่ๆจิตเราเหมือนเรือลำใหญ่ๆจอดอยู่ในแม่น้ำทอดสมอไว้ น้ำไหลผ่านเรือนะเรือไม่ต้านน้ำ เรือไม่เคยต้านน้ำนะถ้าเรือต้านน้ำเรือล่มเรือไม่ต้านน้ำในขณะเดียวกันเรือนี้ไม่ได้ไหลตามน้ำไป เรือนี้มีสติอยู่มีสติคอยรู้สึกรู้สึกรู้สึกอยู่ถ้าไม่รู้สึกตัวจะไหลไปอย่างที่เมื่อกี้พาให้ดูพระพุทธรูปพาให้ดูโน้นดูนี่รู้สึกไหมจิตมันไหลไป เราขาดสติ เพราะฉะนั้นถ้ามีสตินะใจไม่ไหลไป ใจไม่ไหลไปแต่กิเลสผ่านมาแล้วก็จะเห็นกิเลสผ่านไป ใจกับกิเลสนะไม่สัมผัสกัน เหมือนเรือนะจอดอยู่แล้วก็น้ำไหลผ่านข้างเรือไปเรือไม่ขวางน้ำน้ำก็ทำอะไรเรือไม่ได้ต่างคนต่างอยู่กันไป งั้นเราค่อยฝึกนะวันหนึ่งเราจะเข้ามาถึงสภาวะที่แสนจะสบายนะความจริงมีมากกว่านี้อีกแต่หลวงพ่อเทศมากกว่านี้ชรอยญาติโยมจะทนไม่ไหว เพราะปัญญานะมีเป็นขั้นๆไป มีเป็นลำดับลำดับไป พวกเราเคยได้ยินไหม ในพระสูตรนะเคยบอกว่า พระโสดาบัน มีศีลบริบูรณ์มีสมาธิเล็กน้อยนะพระโสดาบันสมาธิเล็กน้อยนะ มีปัญญาเล็กน้อย ขนาดพระโสดาบันปัญญาเล็กน้อยแล้วพวกเราอ่ะมันจะน้อยแค่ไหน คงปัญญานิ่มๆ เพราะฉะนั้นต้องดูนะเนี่ยพระโสดาบันมีปัญญาเล็กน้อย ทำไมเรียกว่าปัญญาน้อยทำไมเรียกว่ามีสมาธิน้อย จิตของพระโสดาบันเนี่ยยังแกว่งกระเพื่อมตามกามอยู่ กามยังมีอิทธิพลมากเลยยังรักในกามยังกระเพื่อมหวั่นไหวคล้ายๆปุถุชนนี่แหละแกว่งขึ้นแกว่งลงตลอดเดี๋ยวก็ยินดีเดี๋ยวก็ยินร้ายตลอดนะแต่ศีลท่านบริบูรณ์แล้วนะศีลท่านบริบูรณ์แล้วไม่ทำชั่วแล้ว ปัญญาเล็กน้อยคือท่านแค่เห็นความจริงเท่านั้นว่ากายนี้ไม่ใช่ตัวเราจิตนี้ไม่ใช่ตัวเรานี่ปัญญาของพระโสดาบันแค่นี้เองนะ ที่เราบอกว่ามีปัญญาปัญญา ปัญญาของพระโสดาบันแค่เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราจิตนี้ไม่ใช่เราตัวเราไม่มี นี่พวกเราบางคนหัดภาวนากับหลวงพ่อตอนนี้มีเยอะเลย ที่สามารถเห็นได้แล้วว่าตัวเราไม่มี แต่จิตยังไม่ยอมรับ ถ้าจิตยอมรับได้ก็คือได้ธรรมะมันจะมีกระบวนการของการเกิดอริยมรรคขึ้น อันนี้ในพระอภิธรรมสอนไว้นะมี แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะตัวเราไม่มีบางทีตัวเราหายไป พอเห็นว่าตัวเราไม่มีนะบางคนก็กลัวตัวเราหายไปแล้วบางคนรู้สึกเบื่อมากเลย บางคนรู้สึกโหวงโหวงเวิ้งว้างหาที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ตัวเราหายไปเนี่ยใจยังไม่ยอมรับ ถ้าดูซ้ำลงไปดูไปอีกไปอีกนะวันหนึ่งจิตมันยอมรับจริงๆกายไม่ใช่เราจิตไม่ใช่เราตัวเราไม่มีมีแต่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นี่พอเห็นอย่างนี้มากเข้ามากเข้านะปัญญามันปิ้งขึ้นมาเลย สิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา นี่แหละพระโสดาบันมีปัญญาเล็กน้อยพวกเราเห็นใช่ไหมว่าอะไรเกิดอันนั้นดับรู้สึกไหมไม่จริงหรอกเรายังคิดเอายังไม่ได้เห็นจากของจริงถ้าเห็นจากของจริงเราจะละกิเลสได้ เพราะฉะนั้นกิเลสนะไม่กลัวช่างคิดนะกิเลสไม่กลัวคนช่างคิดกิเลสกลัวคนเจริญสติ มีสติรู้กายมีสติรู้ใจด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นดูไปอย่างนี้กิเลสจะกลัว นี่กิเลสแมนเนจเมนต์ตัวจริงเลยล่ะ คอยดูไปเรื่อยนะถึงวันหนึ่งมันตัดครั้งที่สอง พอตัดครั้งที่สองเราจะมีศีลบริบูรณ์มีสมาธิปานกลาง มีปัญญาเล็กน้อยพระสกทาคายังปัญญาเล็กน้อยแล้วพวกเราล่ะ นะดูสิคงจิ๋วจิ๋ว ปัญญาเล็กน้อยก็เพราะว่าท่านก็ยังเห็นอย่างพระโสดา เห็นว่าอะไรเกิดอันนั้นก็ดับตัวเราไม่มีท่านเห็นแจ้งอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่า ความรักใคร่ยินดีพัวพันในกามเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะเลยเพราะท่านรู้ว่าจิตที่หลงไปดูรูปนี่มันหลงไปทันทีที่หลงไปสมมติว่าเห็นสาวเดินมานะเห็นคุณสืบศักดิ์นี่เห็นสาวเดินมาใจวิ่งจูดไปที่เขาสติระลึกปั๊บเนี่ยราคะขาดสะบั้น นี่ราคะแมนเนจเมนต์นะเห็นศัตรูเดินมาหรือเห็นหมาบ้าวิ่งมากลัวนะกลัวสติระลึกปั๊บขาดปั๊บเลยนะนี่โทสะแมนเนจเมนต์ แล้วทำยังไงดีหมาบ้าวิ่งมา หลบนะ ชาวพุทธต้องฉลาดนะไม่ใช่เออถ้าไม่มีเวรกรรมต่อกันมันคงไม่กัด นั่นแหละกำลังทำกรรมใหม่คือโง่ นะ เพราะงั้นมันกัดเอานะ งั้นต้องมีสติมีปัญญาหลบหลีกให้ทัน นี่คอยดูไปนะคอยรู้สึกไปรู้สึกไป ต่อมาพอมันตัดครั้งที่สามตรงที่มันตัดครั้งที่สามเนี่ยมันจะพลิกเลย จะพลิกเลยเราจะไม่กลับมาสู่โลกอย่างนี้อีกแล้วเพราะใจจะไม่พัวพันด้วยกาม มันจะเห็นว่าอะไรมันจะเห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆเลย ไม่ใช่กายนี้เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างอีกต่อไปเป็นทุกข์ล้วนๆนะพวกเรายังไม่เห็นรู้สึกไหม รู้สึกไหมกายเราเนี่ยเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างยังไม่รู้ความจริงนะ ยังไม่เห็นความจริงเพราะโมหะยังบังอยู่ให้รู้สึกลงไปอีกคอยรู้สึกอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเห็นในร่างกายนี้มันทุกข์ทั้งนั้นเลยตอนนี้ที่วัดหลวงพ่อที่ไปภาวนากันที่ก็มีเยอะนะขนาดนอนหลับเนี่ยภาวนากับหลวงพ่อนะสติเกิดทั้งวันทั้งคืนเลย ขนาดนอนหลับนะพลิกซ้ายพลิกขวารู้ทั้งคืนเลยแต่เดิมเนี่ยเคยเสพสุขด้วยการนอน รู้สึกไหมนอนแล้วสบาย พอมาเจริญสติปัญญาแหมมันแก่รอบขึ้นมาจริงๆอย่าตกใจนะพวกที่ชอบนอนอ่ะ พอสติปัญญาแก่รอบขึ้นมานะจะเห็นเลยว่าร่างกายที่นอนอยู่เนี่ยมีแต่ทุกข์ต้องพลิกซ้ายพลิกขวาคืนหนึ่งสี่สิบห้าสิบครั้ง จะพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยจะรู้สึกตัวตลอดเลยจะรู้สึกนะโดยที่ไม่ได้ตื่นนะ ร่างกายก็หลับอยู่นั่นแหละแต่จิตมันทำงานได้อัตโนมัติเลย เราจะเห็นโอ้มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์นะเห็นจนมันพอเลย ทั้งตื่นทั้งหลับมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นกายนี้ถ้ามันพอแล้วมันจะหมดความรักในกาย หมดความยึดถือในกายพอหมดความยึดถือกายมันก็หมดความยึดถือในตาหูจมูกลิ้นกาย เพราะตาหูจมูกลิ้นกายมันก็เป็นส่วนของกายนั่นแหละ พอไม่รักในตาใช่ไหมมันก็ไม่รักในรูป รูปมากระทบนี่ไหมตายังไม่น่ารักเลยนี่ไปรักรูปได้ไง หูยังไม่น่ารักเลยไปรักเสียงได้ไงไม่ยึดถือตรงนี้ไม่ยึดถือตัวนี้ก็จะไม่ยึดถือตัวข้างนอกด้วย ไม่ยึดถือข้างในนี้ก็ไม่ยึดถือข้างนอก ในสุดใจก็จะไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงเพราะผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกาย เรียกว่ากามคุณอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถทำให้ใจเรากระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงได้เพราะมีปัญญาเห็นความจริงเพราะว่ากายนี้เป็นตัวทุกข์ เห็นไหมปัญญาอย่างนี้ปัญญาระดับนี้เรียกว่าปัญญาปานกลาง เห็นไหมแค่ปานกลางก็ปางตายแล้วนะ ถ้าปัญญาสุดๆเลยนะก็จะเห็นว่าจิตนี้แหละเป็นตัวทุกข์ เพราะอะไรเพราะว่าขันธ์อื่นเนี่ยนะมันเห็นแจ้งมาหมดแล้วการปฏิบัติถัดจากนั้นนะมันจะรวมเข้ามาที่จิตดวงเดียวจะอยู่ที่จิตนี่แหละจะเห็นเลยจิตนี้นะผ่องใสเบิกบานอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย แต่นานๆไปหมองได้อีก นี่มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เราก็พยายามรักษาตัวจิตผู้รู้เอาไว้นะให้มันรู้มันตื่นมันเบิกบานจะไม่มีหลงมีหลับอะไรอีกแล้วนะมันจะตื่นได้เยอะเลย นะแต่มันยังไม่เที่ยงยังมัวมัวได้อีก ถัดจากนั้นเนี่ยปัญญาที่จะเห็นแจ้งอริยสัจอย่างแท้จริงนะหมดจดนะถึงจะเกิดขึ้น ปัญญาที่เห็นแจ้งอริยสัจอย่างแท้จริงก็คือเห็นว่าตัวจิตนั่นแหละตัวทุกข์ พวกเราจำไว้นะหลวงพ่อฝากไว้ชาตินี้ยังทำไม่ได้ชาติต่อๆไปเอาให้ได้นะ ฝึกไปเรื่อยจนวันใดเห็นว่าจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์นั่นแหละจะพ้นทุกข์แล้วล่ะ เวลาที่เราภาวนาเนี่ยเราจะรู้สึกตลอดเลยว่าเรายังขาดอะไรก็ไม่รู้เรายังไม่รู้บางอย่างอยู่ เรามีสิ่งที่ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรจะรู้สึกอย่างนี้อยู่เรื่อยๆวันใดเห็นแจ้งอริยสัจเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราขาดอยู่ก็คือความรู้แจ้งอริยสัจ ความรู้แจ้งอริยสัจนั่นแหละคือตัววิชชาคือตัวปัญญาคือตัวอโมหะที่แท้จริงนี่แหละโมหะก็จะถล่มทลายลงตรงที่ปัญญานี้เกิดขึ้นมา อวิชชาจะคว่ำลงตรงนี้เอง เทศนานเลยรู้เรื่องบ้างเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องนะไม่ใช่เรื่องแปลก คนที่ฟังหลวงพ่อครั้งแรกที่รู้เรื่องนะมีไม่มากหรอก ทำไมมันฟังยากเพราะไม่ค่อยได้ฟัง เราได้ยินธรรมะก็ทั่วๆไปนะให้ทำทานให้ถือศีลนะให้ทำโน่นให้ทำนี่อย่าทำโน่นอย่าทำนี่นะ เราไม่เคยได้ยินธรรมะว่าให้รู้ ให้รู้กายอย่างที่เขาเป็นให้รู้ใจอย่างที่เขาเป็นเราไม่ค่อยคุ้นเราจะชอบแต่จะทำเวลาเราคิดถึงการปฏิบัติ คุณรินรู้สึกไหมเวลาคิดถึงการปฏิบัติคือคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างที่ไม่ธรรมดา เพราะงั้นจะต้องเป็นซูเปอร์แมน superwoman ตลอดนะต้องไม่ธรรมดา ทั้งทั้งที่ธรรมะคือธรรมดา งั้นเมื่อไรเลิกสักทีนะเลิกแสวงหาเลิกดิ้นรนแต่มีสติรู้กายมีสติรู้ใจตามความเป็นจริงรู้อยู่เฉพาะหน้าอย่างนี้แหละ ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อนะหลวงพ่อมีอาจารย์เยอะนะ แต่เดิมเรียนสมถะเรียนจากท่านพ่อลีแล้วท่านสิ้นไปก่อนขึ้นวิปัสสนาไม่ทัน แล้วไปเรียนดูจิตจากหลวงปู่ดูล ถัดจากนั้นก็ยังมีอาจารย์อีกเยอะนะหลวงปู่เทศหลวงปู่สิมจันมหาบัวก็เคยไปเรียนกับท่าน อาจารย์มหาบัวเคยสอนหลวงพ่อประโยคหนึ่งนะฝังอกฝังใจเลยแล้วจริงๆอย่างท่านว่านะบอกว่าการปฏิบัติไม่มีอะไรมากหรอก ให้มีสติรู้กายรู้ใจลงปัจจุบัน มีสติรู้กายรู้ใจลงปัจจุบัน สังเกตไหมเราลืมกายลืมใจทั้งวันเลย เราลืมกายลืมใจตัวเองทั้งวันเลยเราเห็นแต่กายกับใจของคนอื่น เราสนใจคนอื่นนะเราไม่สนใจตัวเองทำยังไงล่ะจะย้อนกลับเข้ามา โอปนยิโกนะน้อมเข้ามาเรียนรู้ตัวเองที่สวดตะเกียใช่ไหมโอปนยิโก น้อมเข้ามานะมาคอยรู้กายมาคอยรู้ใจรู้อย่างนี้บ่อยๆพอรู้ไปบ่อยๆวันหนึ่งจะเห็นความจริงของกายของใจแต่ตอนที่เห็นความจริงใจต้องตั้งมั่น พวกเราที่ขาดนะอันหนึ่งขาดสติ เราหลงไปบ่อยๆเราลืมกายลืมใจทั้งวันเรารู้แต่เรื่องที่คิดเราเห็นแต่คนอื่นเราลืมกายลืมใจเรียกว่าเราขาดสติ อันที่สองที่เราขาดนะก็คือสัมมาสมาธิใจเราไม่ตั้งมั่นใจเราไหลตลอดไหลไปทางตาไหลไปทางหูไหลไปทางใจไหลไปคิดเห็นไหมเนี่ยใจไหล เพราะฉะนั้นเราจริงเราขาดแค่สองตัวเองอะ แต่สองตัวนี้แหละคือตัวที่จะทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิดมรรคผลนิพพานเพราะฉะนั้นเราก็คือเราขาดเครื่องมือที่จะไปสู่นิพพาน ต้องพัฒนาขึ้นมานะหัดดูสภาวะไปเรื่อยๆใจเย็นๆอย่ารีบร้อน อะไรเกิดขึ้นในกายรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในใจคอยรู้สึกเรื่อยๆสติจะเกิดแล้วก็หัดสังเกตจิตที่ไม่ตั้งมั่นจิตที่ไหลไปไหลมาแค่นี้นะ สรุปแล้วนะจะสรุป ให้เรามีสติด้วยการหัดรู้ความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาหรือร่างกายเราเคลื่อนไหวเนี่ยเคลื่อนไหวเราคอยรู้สึกอย่าใจลอยอย่าใจลอยด้วยแล้วอย่าไปเพ่งด้วย พวกหนึ่งไม่ใจลอยแต่เพ่งเช่นยกตัวอย่างจะหยิบพวงมาลัย ต้องเพ่งก่อน อุ้ยชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่ถึงเลยนะ อย่างนี้ไม่ได้กินหรอกกิเลสเกิดไปห้าร้อยรอบแล้ว กิเลสเร็วมากนะเราแกล้งทำช้าๆกิเลสไม่ช้าด้วยนะเราต้องฝึกสติให้เร็วขึ้นไม่ใช่หน่วงอารมณ์ให้ช้าลง ต้องฝึกสติให้เร็วขึ้นนะไม่ใช่แกล้งทำอะไรให้ช้าๆกิเลสมันไม่ช้าด้วยหรอกงั้นเราค่อยๆฝึกหัดดูสภาวะไปดูเล่นๆไปเรื่อยใจมันโกรธขึ้นมาก็รู้ใจมันโลภขึ้นมาก็รู้ใจมันหลงก็รู้ นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในสติปัฏฐานท่านสอนบอกว่าดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะ ท่านให้รู้เฉยๆ จิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะเห็นไหมแค่รู้ จิตมีโทสะก็รู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะแค่รู้ จิตหลงไปก็รู้นะจิตรู้สึกขึ้นมาก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตสงบก็รู้ นี่หัดรู้ไปเรื่อยๆพอหัดรู้ไปเรื่อยนะต่อไปจิตมันจำสภาวะแม่นแล้วสติเกิดเอง งั้นสติปัฏฐานเนี่ยขั้นต้นทำไปแล้วเกิดสติ นะขั้นต่อไปทำแล้วจะเกิดปัญญาถ้ามีเงื่อนไขคือมีใจที่ตั้งมั่น เพราะฉะนั้นเงื่อนไขคือตัวใจที่ตั้งมั่นนี่แหละจะทำให้เกิดปัญญา ปัญญาคือการเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจ คำว่าวิปัสสนานะไม่ใช่รู้กายรู้ใจแล้วเป็นวิปัสสนานะอย่างสมมุติหลวงพ่อจะหยิบไมโครโฟนนะนี่หยิบไมโครโฟนบอกรู้นะนี่หลวงพ่อปราโมทย์จับไมโครโฟนเนี่ยไม่เรียกว่ารู้เลยเนี่ยหลงอยู่ในบัญญัติทั้งสิ้นเลยใช้ไม่ได้ เอาซีดีไปฟังนะมีเครื่องช่วยฟังรอบเดียวสาหัส เอานั่งตัวตรงๆนั่งตรงๆนะนั่งสบายๆนั่งแบบผ่อนคลายอย่าเกร็ง ลืมตาไว้ พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าภิกษุทั้งหลายให้เธอคู้บัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าพูดแค่นี้ไม่มีบอกหลับตาด้วย ลืมตาไว้เคยเห็นพระพุทธรูปหลับตาไหม ขนาดพระนอนยังลืมตาบางคนปากเสียบอกท่านตายตาไม่หลับ นะ เพราะว่าสาวกรุ่นหลังมันกระพร่องกระแพร่งนะ งั้นลืมตานะลืมตาไว้รู้สึกตัว รู้สึกตัวไปเรื่อยๆหายใจออกสบายๆหายใจออกมีลมอยู่ในปอดนิดหน่อยก็หายใจออกไปนิดเดียวก็พอนะแล้วก็หายใจเข้าสบายๆ จุดที่สำคัญที่สุดอย่าน้อมใจให้ซึม พวกทำสมาธิทั้งหลายชอบเริ่มต้นก็อย่างเงี้ย นะอย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะ ต้องรู้สึกตัวสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจะทำสมถะก็ต้องมีสติ สังเกตไหมฟังหลวงพ่อพูดต่อใจฟุ้งซ่านรู้สึกไหม อ้าวกลับไปรู้หายใจออกสบายๆหายใจเข้ามาสบายๆอย่าน้อมใจใจไหลไปอยู่ที่ลมเป็นส่วนมาก ถอยออกมาโน่นโน่นโน่น ผมยาวๆนั่นน่ะมันบังคับตัวเองอย่าบังคับตัวเองนะหายใจไปอย่างสบายๆอ้าวจบหลักสูตรไปทำเอาเอง